สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับอาเล่อฟันเหล็กนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pro League Soccer กันนะครับ ผมอยู่ทีมพามาซิตี้ครับ ทีมสเปนดิวิชั่น 3 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับที่ 3 ครับ
อืม
และทีมพามาซิตี้เป็นทีมที่แย่ที่สุดของลีก
อ๋อ
สเปนดิวิชั่น 3 ครับ ได้แค่1ดาว แต่ปีนี้เขาช็อตครับ เขายังไม่แพ้ใครสักนัดเลย แบ่งเป็นชนะ 4 เสมอ 10 ได้ไป
อืม
22 คะแนน อันดับ 1 คือลัดมัชฉะ
อืม
14 นัดชนะ
อืม
9 เสมอ 2 แพ้ 3 29 คะแนน
อืม
มาครับ เริ่มกัน ผมเจอกับซิตี้เวก้าครับ
เออ
ทีมอันดับ 10 ในตอนนี้
อืม
เริ่มกันครับผมอยู่ที่สีเหลือง นี่ของไปเลย
อืม
นี่ครับ ฟาวไปเลยครับ ดีถ้าไม่โดนใบเหลือง
อืม เออ
นี่
อืม
ได้บอลมาแล้วครับ ทีมผมได้มาแล้ว
อืม แล้วว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆ โทรมาทำไม อืม
โอ้ยทีมผมเกือบเข้า
อืม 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 งั้นก็
เรียบร้อยเขายิงออกเราได้เปิด
ว่างทำเสร็จนั่นแหละก็ทำน้ำพริกนั่นแหละนั่งกินเออ หมูสับ หมูสับเอาไป ทอดแห้งเลยนั่นแหละแล้วก็ใส่หอมเจียวใส่
นี่
กระเทียมเจียวพริกป่นใส่
นี
เออนั่งกิน่นี่กินไปเริ่มมา2 วันแล้วเออ มันพอมันทอดแห้งมันเก็บได้ไง อืม เออ
ซิตี้เวก้า
อ๋อเนี่ยขนาดฝนตกยังเหงื่อแตกพลั่กเลยเลิกมันหมดก็เอาไปตากมา ตากเสร็จแล้วนะเนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลย ตกตกสองสามวันเลยนะอืม
เกือบเข้าครับทุกคน
ร้อนๆเนี่ยอืม เออเออ อืม อืมอืม เออ มันเก็บได้เดี๋ยวซื้อไว้สี่กระปุกก็ได้มันเก็บได้เก็บช่องฟรีซอะ เยอะไปไม่เอา
มีอีก2กระปุกเลยทีม
เออ เออ อืม เออ พี่ ว่าไอ้จีไม่อยู่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปเลย <laughs> คนไม่ค่อยมีคนอยู่บ้าน อืม เออ อืม อืม
39 นาทีแล้วยังไม่ได้ประตูเลยนะครับของผมปามาซิตี้เลยได้บอลแล้ว
อืม
มา นี่
อืม อืม อืม
ข้ามคานไปเลย โอ้ยเกือบเข้าแล้วครับ โอ้โหเอ็กต้าต่อเวลาครึ่งแรก4
อืม
นาที
เอออืม อืมอืม อืม อืม
โอ้โหโดนสกัดครับใกล้หมดเวลาแล้วครับ
อืม
ไปเปิดช่องให้เขา
อืม อืม
หมดเวลาแล้วครับผม
อืม
ซิตี้เวก้าครับส่งไป18 ส่งไป18ครั้งผ่าน12ครับ
อืม อืม อืม
ฟาวไปแล้ว1ครั้ง
อืม
เราได้เราได้ครับเราได้ นี่ครับเหลืองไปเลยครับ 1ใบ
อืม
เอาใบแดง ใบแดงเลย ทีมผมโดนใบแดง ฟาวโดยตรง ลา ทำไม่ได้ไม่ไหว ให้เข้าใจได้นะ เก็บเพียงทำได้
อืม
ยิงไปหลายครั้งแล้วยังไม่เข้าสักครั้งเลย
อืม
นี่ครับทีมได้แล้วครับอีเล็กอีเล็ก อีเล็กมาอีเล็กจัดไปโอ้โห ส่งไป ส่งต่ออีก ส่งไปโอ้โห เกือบเข้า
เออ
โอ้โห
มันขึ้นมาเอ้าบอกมันบอกลืมอะไรแล้วก็ อืม
ใครฟาวอ่ะล้ำหน้า โอ้โห
เบื่อก็เลย นี่ไอซ์บอกว่าจะทำอะไรเมื่อวานนี้ก็ ดีที่ซื้อบะหมี่เอาไว้พอซื้อบะหมี่ไว้เลยเมื่อวานก็ทำบะหมี่ให้พี่มันกิน อืม
เกือบเข้าได้เตะมุมครับ
แล้วแต่ว่าจะกิน อืม
มานี้ดีกว่า
อืม อืม ก็ใช่แหละแล้วเดี๋ยวว่าจะออกไปซื้อเพราะไอ้ด้วยมาของออกไปซื้อ ผักบ้างซื้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวเราค่อยๆเลย แล้วแต่ไม่ต้องค่อยๆครับ
เออ เออ เออ
โอ้ยเราเกือบเสียประตู
ซื้อ วันนี้ไม่ได้สอนสอนพรุ่งนี้ วันอังคารอังคารพฤหัสสอน
ส่งผิดคน เรียบร้อยครับแต่ยังรอดครับ
อืมอืมอืม
นี่ครับโดนใบ ไม่โดนนะโอ้โห ไอ้นี่มันทีมสายฟาวนี่หว่า
อืม
นี่ครับโอ้โห ทีมผมยังไม่เสีย นี่ โอ้โหต่อเวลาพิเศษ7 นาที นี่ลาอูนกอนซันเลสโอ้โห
อืม เขาก็อยู่สายมันก็ขึ้นมา เขาก็คิดว่า มันจะอะไรมันก็บอกก็อยู่สายเขาก็ขึ้นไปหามัน
หมดเวลา โอ้โห เสมอกัน0-0นะครับผม ทีมผมโดนใบแดงไปนัด คนนี้ นี่ครับเสมอกันอีกแล้วนะครับผม เป็น23คะแนน เสมอนะฮะส่วนไฮดาโก้นี่ก็เสมอกันนะ เสมอกับทีมอันดับหนึ่ง ลาดเนี่ยลาดเนี่ยลาดเนี่ย ชนะครับคอซีนะคะ ทีมลาพา จากอันดับ8นะครับแล้วกลายเป็นซิตี้ เสมอปากา0-0นะครับ ทำยังไงก็ไม่รู้ แค่นี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ